คุณป้าประภาพันธ์และคุณลุงศินพงศ์อรุณไพศาลศิลป์ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
บ้านอยู่ใกล้กัน
ค่ะ
เพื่อนบ้าน
<laughs> เป็นเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
นะครับใครเริ่มรู้จักเรื่องราวของบิมกันก่อนครับ
อ๋อรู้จักก่อนค่ะ
คุณป้ารู้จักก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
ดูรายการทีวีนะคะ ที่คุณต้นกับอาจารย์เสรีทำนะคะก็คือรายการสุขและสวย
อ๋อก็คือรายการนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ดูมาประมาณเกือบ2 ปีแต่ไม่เคยเชื่อนะคะ ไม่เคยเชื่อเลยเพราะมันเยอะนะคะเดี๋ยวนี้
อาหารเสริมมันเยอะมีหลายเจ้า
ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรดีก็เลยไม่เชื่อแล้วทีนี้พอดี
ค่ะ ค่ะ
เมื่อประมาณ เมษาพฤษภาปี55นะคะอาจารย์ก็
ค่ะ
เจ็บเข่า
ครับ
แต่ช่วงที่เจ็บเข่านี่ก็ดูอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ก่อนหน้านั้นมีอาการไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
คือเป็นคนแข็งแรงดี
ใช่ค่ะไม่มีอาการอะไรเลย
ปกติไม่มีเจ็บคงเข่าอะไรเลยไหม
ไม่มีค่ะแล้วอยู่ๆก็เจ็บมาได้ประมาณ2 เดือนนะคะ เจ็บแต่ก็ไม่ไปหาหมอ
คือพูดง่ายๆว่าดูรายการเราสองคนจัดรายการโดยที่เหมือนกับรายการบันเทิงทั่วไป
เขาเจ็
ใช่ค่ะ
บช่วงเดียวกับพี่เจ็บพอดี
อ๋อ
ค่ะ
วันนั้นที่เราคุยกันไง
ว่าจะเจ็บเข่า
ว่าพี่เจ็บเข่าแบบยืดไม่ได้งอไม่ได้ตึงไปหมดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ตรงกันพอดี
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอเป็นตอนนั้นจำติดแล้วพี่กินสีฟ้าอยู่เพราะว่าเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์พิเชษก็เลยเอาสีชมพูไปให้กิน
ครับ
นี่พอเอาสีชมพูไปให้กินเนี่ยแล้วพี่ก็มาคุยกับต้นว่าพี่หายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุยในรายการนะคะแล้วก็บังเอิญวันนั้นโชคดีที่มาดูตอนที่อาจารย์บอกว่าเจ็บเข่าพอดี ก็เลยแบบเอะใจขึ้นมาเชื่อทันทีเลยว่าขนาดอาจารย์เสรียังกินเลยแล้วเราจะไปกลัวทำไมใช่ไหมคะก็เลยพอดูรายการจบเนี่ยก็มาที่บริษัทเลยค่ะมาซื้อไปกินเลย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่ถามใครเลยนะคะไม่โทรถามเลย
ก่อนหน้านั้นไม่มีอาการเจ็บ
ไม่มีค่ะ
แล้วทราบสาเหตุที่เจ็บไหมครับ
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอไงคะ
อ๋อก็ไม่ได้ไปหาหมอวินิจฉัยอะไรเลย
ไม่หาค่ะไม่หาค่ะ
รู้แต่ว่าพอเจ็บปุ๊บ
ค่ะ
ดูรายการปั๊บ มาซื้อทันที
ต้น
ใช่ค่ะ
คนวัยนี้เวลาเป็นอะไรไม่ค่อยไปหาหมอเพราะคิดว่ามันเป็นไปตามร่างกาย
โอ้
ใช่ค่ะ
จริงๆต้น
จะบอกว่านิสัยเหมือนกันกับคุณลุงเลยใช่ไหมฮะ คุณลุงหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะ
นานมาก
<laughs> คือเวลาเราเป็นอะไรก็ก็อายุมันเท่านี้แล้วมันจะอะไรกันนักหนาเราก็อยู่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็คือคุณป้าก็ไม่สนใจว่าเป็นโรคอะไรหรือว่าเจ็บเพราะอะไร
ไม่สนใจค่ะใช่ค่ะไม่สนใจเลย
อืม
ก็ทนนะคะทนเจ็บทนอะไร
อืม
แต่ก็เพราะโชคดีอะค่ะ
ครับ
ที่มาเจออาจารย์เสรีพูดวันนั้นน่ะก็เลยหายจากความเจ็บไปเลย
แล้วพอหายแล้ว
<laughs> ค่ะ
แล้วยังไงคะถึงได้ใช้ทั้งสองคนเลย
ทีนี้หายใช่ไหมคะคนนี้เขาก็แบบเขาเดิน แปลกๆนะคะอาจารย์เดินกระเพกกระเพกก็ถามเขาว่าเป็นอะไรคือเขาไม่บอกนะคะเขาเจ็บมานานละ
ฮะ มันเหมือนเส้นยึดใช่ไหมคะ
เป็นอะไรครับ
ตรง
ปวด
คุณลุง
โทษนะ
กระดูก
อ๋อ
คะอาจารย์
อาจารย์
มันปวดกระดูกอ่ะโอเคอ่ะ
ตรงส้นเท้านะคะตรงส้นเท้า
ผม ปวดมาก
อ๋อบางทีใช่บางครั้งพี่ก็เป็น
เหมือนเป็นรองช้ำ
คือไม่สามารถที่จะเอาส้นเท้าเนี่ยลงได้เต็มเท้า
ใช่ค่ะ
เวลาเดินเนี่ยต้องยกส้นไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้ลงถ้าลงแล้วเจ็บใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เขย่งขย่ง
ครับ
เพราะอะไรครับคุณลุงทราบไหมครับของ
อ่า
ไม่ทราบเลยปวดมากปวดโอ้
อืม
แสดงว่าปวดนานแล้ว
ปวดนานแล้วฮะ
แต่ไม่บอกใคร
แต่ก็ไม่บอกใคร
ไม่บอกใคร
ค่ะ
หมอก็ไม่ไปหา
ไม่ไปหาแล้วครับ
ยาก็ไม่ทาน
กลัว กลัวกระเพาะทะลุ
แต่ที่รู้นี่เพราะสังเกตอาการ
ใช่ค่ะสังเกตเขาว่าเอ๊ะ
อ่า
อ๋อ
ทำไมเขาเดินแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมอืม
ก็ถามเขาเขาก็บอกเขาเจ็บส้นเท้า
อ่า
ก็เลยไปหยิบมาให้เขากินเลยค่ะ
นี่อาจารย์ครับ
ค่ะ
สีชมพู
ผมเคยคุยกับคุณลุงศิลปพงษ์เองเนี่ยต้องให้คุณลุงช่วยเล่าให้ฟังทำไมถึงไม่ไปหาหมอและทำไมถึงไม่ยอมกินยา
คล้ายๆก็เชื่อ ว่าที่เราปฏิบัติธรรมมาน่าจะช่วยได้
อืม
อ๋อเป็นคนปฏิบัติธรรม
อืมอืม
ครับ
แล้วก็แสดงว่าอาการเจ็บป่วยของเราพวกนี้มันก็เหมือนเป็นเวรกรรมอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อาจจะมีหลายสาเหตุนะการเจ็บป่วยเนี่ยที่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าท่านสอนมา
อืม ครับ
แต่คิดว่าเดี๋ยวเรา ที่ท่านสอนมาเราก็น่าจะรักษาเองได้
แต่คิดว่าบุญกุศลจะช่วยได้ว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
จากการปฏิบัตินะ
จากการปฏิบัติธรรม
ครับ
ก็เลยไม่ยอมไปหา
ไม่ยอม
ไม่ใช่เพราะกลัวหรือว่าไม่ หรือสาเหตุอื่นมีไหมฮะ
ก็มีส่วนถ้าไปหาอาจจะกลัวให้หมอให้ยาแก้ปวดมาเดี๋ยวกระเพาะเราจะแย่อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
อ๋ออันนี้มีความเชื่อที่ชัดเจนเพราะสมัยก่อนที่เป็นแอสไพรินไม่ใช่เป็นพาราเซตามอลเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันมีปัญหากับเรื่องกระเพาะจริงๆนะคะ
บางคนอาจจะแพ้ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ไป
ครับ ไม่ไป
แล้ว
แล้วเอาบิวให้เขากินยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
เอาละฮะ
เอาให้กินเขาก็กินเลยค่ะ
อ๋อเชื่อเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ผมเป็นพวก
โอเค
เพราะว่าเขาเห็นแบบ
เหมือนวัว ทานอะไรง่าย
กินแล้วดีขึ้นไงคะอาจารย์ภายใน5
อ่า
วันนะคะ
ค่ะ
กินสีชมพูไป5 วันก็ครั้งแรกก็ยังคิดว่าเป็นอุปทานนะคะอาจารย์
อืม
ค่ะ
ว่าทำไมมันจะเร็วจังเลยหรือว่าเราฟังอาจารย์เสรีมาว่าหายเราก็หายด้วย
ค่ะ <laughs>
อืม
ค่ะ
อุปทานอุปทาน
ทำไมถึงเชื่ออาจารย์เสรีนะฮะ
อุปทาน ค่ะก็อาจารย์เสรีเป็นแบบ ยังไงอะครับมีชื่อเสียงหลายอย่างแล้วเราก็ดู
อืม
เออ
รายการอาจารย์มาหลายหลายรายการนะคะ
หลายเรื่องหลายราว
ใช่ค่ะหลายเรื่องเลยค่ะดูมาตลอด
เออ
ค่ะ
ทั้งที่ดูแบบไม่เชื่อแต่ก็ดู
แต่อาจารย์ก็ย้ำอยู่เสมอนะบางครั้งเนี่ยดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณลองไปศึกษาเพิ่มเติมด้วย
<laughs> ก็บอกแล้วว่ารายการของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเน้นอันหนึ่งก็คือคนมีประสบการณ์จริงอันนี้เป็นการเน้นเลยนะคะคือถ้าเราสองคนกับต้นนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมาเนี่ยเราไม่ทำไปนาน
อืม ครับ โอ้
ค่ะ
ครับ
แล้ว
ใช่
แต่นี้เราหาคนได้ไงคะเราหาคนที่กินแล้วดีขึ้นได้เราถึงได้ทำรายการมา
อืม
แล้วทีนี้วันที่อาจารย์แถลงข่าวนะคะวันที่ 6 สิงหานะคะอาจารย์ก็
ค่ะ
พูดบอกว่าอาจารย์ทำรายการก็ต้องเอาตัวเอง
ใช่
เป็น
เข้าแรกนะฮะ
ค่ะต้องเอาตัวเองเป็นเกียรติของตัวเองเป็นประกันอะไรอย่าง
เป็น อืมอืมอืม
เพราะถ้าเกิดมันไม่ดีจริงนี่เราซวยเลย
เงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงอาจารย์ก็คงไม่กล้ามาพูดใช่ไหมคะเพราะว่าเหมือนไปหลอกคนนะคะ
ค่ะ ใช่
ครับ
ก็เลยแบบมั่นใจพอดูรายการอาจารย์จบเนี่ยมันซื้อเลยค่ะ
ค่ะ
5 วันเท่านั้นเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อาการที่เจ็บมันเจ็บสองข้างหรือข้างเดียวครับ
ข้างเดียวค่ะข้างขวา
ข้างขวาข้างเดียวเป็นยังไงเลยครับพอ5
ใช่ค่ะ
วันผ่านไป
พอ 5 วันเนี่ยรู้สึกเบานะคะเบาแล้วก็ปกติจะขึ้นบันไดนะคะอาจารย์ต้องขาซ้ายขึ้นไปก่อนแล้วก็ขาขวาตาม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเดินขึ้นลงบันไดแบบนางงาม <laughs> คือตั้งแต่แล้ว
ใช่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
จริง ไม่คนธรรมดามันจะเดินอย่างนี้ไง
ใช่
อ่า
แต่
ค่ะต้อง
ก้าวสลับ
ถ้านางงาม
ก้าว
กัน
เขาจะเดินอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่เหมือนอาจารย์พูดนะคะ
เหรอแถวบ้านเรียกว่าลากขาฮะ
ค่ะ
เขาเรียกเดินแบบนางงาม คือคนธรรมดาจะก้าวไปเรื่อยๆแต่นางงามนี่เขาก้าวหนึ่งก้าวแล้วเอาไปประชิดแล้วก็
อ๋อ ชิด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก้าวใหม่แล้วก็ประชิด
เพื่อความ
ใช่ค่ะ
คนแก่กับนางงามเนี่ยเดินเหมือนกัน
สวยงาม อ๋อคุณป้าเป็นนางงามเก่าหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ละค่ะ เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะ
แต่พอเจ็บมันก็ต้องเดินอย่างนั้น
ค่ะต้องเก็บก็ต้องเดิน
แต่พอหลังจาก 5 วันผ่านไป
หลังจาก5 วันก็คือพอ5 วันก็ยังสงสัยว่าเป็นอุปทานแต่ก็ไม่ได้หยุดนะคะก็กินต่อเรื่อยๆไม่มีค่ะ
มีทานยาตัวอื่นด้วยไหม ไม่มีด้วยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
นอกจากตัวนี้ตัวเดียวค่ะอาจารย์
แล้ว พอใช้สีชมพูแล้วมันหายเนี่ยเปลี่ยนสีไหมคะ
กินไป2 หลอดนะคะอาจารย์
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็มาฟังอาจารย์พิเชษฐ์บรรยายเกือบทุกอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ก็มีข้อมูลว่าเมื่อเราดีขึ้นแล้วเราให้เราถอย
ครับ
แล้วก็ไปอาจจะเหลือวันละเม็ดหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ก็ไปทานสูตรสีเขียวแทนอ่
ใช่ค่ะสูตรสี
ซึ่งอาจจะ
า
เขียว
เป็นสูตรบำรุงธรรมดาโดยไม่ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ก็สีเขียวแทนแล้วก็น้ำมังคุดด้วย
อ่าฮะ
ทุกวันนี้ก็เช้ามาก็น้ำมังคุด1 ซอง
ค่ะ
แล้วก็สีเขียว
อืม
กลางวัน2นะคะอาจารย์แล้วก็ตอนเย็นอีก2
ค่ะ ค่ะ
อืมโอ้โห
4 เลย
อ่าครบสูตรเลยนะ
ก็อายุขนาดนี้เอาเหอะ
ค่ะ
แล้วของคุณลุงล่ะครับของคุณลุงศิลปพงษ์เองทานกี่วันถึงรู้สึกได้ว่ามันมีผลดีต่อ
พอพ้น7 วันแล้วก็ลืมไปแล้วก็หายไปเลย
7 วัน
ฮะ
เห็นว่าตอนนี้เดินจากบ้านไปสโมสรได้แล้วใช่ไหมคะ
สบายมากเลยเมื่อเช้า
ตอนที่เจ็บนี่ทานยังไงฮะทานวันละ
วันละ 4
4
เช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสอง
คือเช้า2 เม็ดก่อนนอน2เม็ดอ่าฮะแต่7
ครับ
วันหลังจากนั้นเนี่ยก็ลืมไปเลย
ลืมไปแล้วแล้วก็หายไปเลย
แล้วไม่กลับมาอีกเลย
ไม่กลับมาอีกเลย
โอ
อัศจรรย์
้
เพราะว่าในหมู่บ้านพี่มันน่าเดินเล่นมากไง
จริงๆ
อืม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 
เพราะฉะนั้นพอขาดีก็เดินเล่นได้
ใช่ค่ะ
แต่เห็นว่านอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องปวดหัวจี๊ดๆด้วยเหรอคะ
โอ้ปวดมากเลยอาจารย์
เหรอคะ
ปวดมากๆไม่ทราบอาจารย์กลางคืนน่ะตื่นบางที5
เหมือนไมเกรนไหมคะ
ทุ่มก็ตื่นแล้ว
ครับ
2 ยามก็ตื่นตี 1ตี 2ตี 3ปวดมากปวดมากเป็น
แทบจะทุก2 ชั่วโมงว่างั้นเถอะ
อืมมีสาเหตุไหมฮะ
เวลา น่าจะอาจจะตอนทำงานธนาคารอาจจะเป็นคนวางแผนงานมาก
อืม
อืม
มันก็เลยจอมวางแผน ก็เลยปวดที่ขาปวดมากๆเป็นเวลาติดต่อกันมาประมาณ30 ปี
โอ
ฮะ
้
ตั้งแต่เป็นผู้จัดการธนาคาร2523
นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นี่ปวดแต่ก็ไม่ทานยา
ไม่ทานฮะ
ใช้วิธีทนเอา
ทนเอาแล้วก็ตอนหลังรู้วิธีธรรมะก็ใช้ธรรมะรักษาเอา
โอ้ใช้ธรรมะบำบัดโอ้ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งแต่เขาไม่หาย
ครับ ไม่หายฮะแต่ก็เบามั่งหนักมั่งอะไรเงี้ย
อืม
แต่มาทานนี้ หายไปเลยฮะ
หายไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้สึกเลย
ตอนนี้ทานสีเขียวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทานสีชมพูอยู่เพราะว่าผมปวดตรงนิ้วนี้
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเรื่อง
อ๋อตรงข้อ
ตรงข้อ
ข้อโอเค
อ๋อ ก็
แต่ปวดน้อยลง
ใช้วิธีทานเช้าสองก่อนนอนสอง
ครับ
ซึ่งอาการปวดหัวก็หายไป
หายไปเลยฮะ
อาการเจ็บส้นเท้าที่ว่า
นานมากหายไปนานมาก
ก็หายไป
ไม่มีเลย
แล้วด้านอื่นล่ะฮะมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมฮะ
คือที่นอนกรนเนี่ยแฟนบอกว่าเดี๋ยวนี้ จากลงสีแล้วเหมือนสำล้อแล้วน้อยๆ
คือเบาลงนะคะอาจารย์
ก็คือไม่เหนื่อยมากไงครับเพราะคนเหนื่อยมากจะเสียงกรน
ปกติ เขา
อืมอืม
ดัง
กลดังมากนะคะอาจารย์ดังแบบโอ้โหหนวกหูเลยค่ะ
อ่า อ่า
แล้วทีนี้ตอนหลังมาสังเกตเอ๊ะทำไมเสียงกลเขาเบาลง
อืม แสดงว่าความเหนื่อยความเพลียในร่างกายมันลดลงด้วยไงเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลา
เออ เออหลับได้ลึกขึ้น
เหนื่อยมากๆหกกรนจะดัง
ครับ
ใช่ค่ะ
มาก
กลดังค่ะ
รู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยไหมฮะ
สดชื่นมากสดชื่นมาก
แล้วตอนนี้มีใครที่เรารู้จักสนิทสนมเนี่ยเราได้บอกต่อเป็นกุศลไปบ้างไหมคะเนี่ย
อืม
เยอะฮะเยอะ
หลายคนเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
เยอะ
ก็มีกรณีของน้องแนนนะคะ
ครับ
ค่ะ
จันจิลานะคะเขาเป็นคนแนะนำแล้ว
ค่ะ
ที่เป็น
อืม
ตอนนี้
มะเร็งระยะสุดท้าย
ค่ะตอนนี้ก็มีอีกหลายคนอยู่ที่วังน้อยก็มีค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะหลายๆคนเลยแนะนำเขาเพราะว่าประสบการณ์จากที่เราเป็นนะคะอาจารย์ใช่เราถึงกล้าบอกเขา
เราเป็นด้วยตัวเราเองนะ ค่ะ
เราไม่ได้ไปฟังมาแล้วก็ไปแนะนำคนนะคะแบบนั้นเราจะไม่มั่นใจ
ครับ
คือถ้าตัวเราไม่ได้ใช้แล้วเราไปแนะนำมันก็เหมือนเราขายของแต่ถ้าเกิดเราใช้แล้วเราไปแนะนำมันก็เหมือนเราเอาข่าวดีไปให้เขาเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
บอกบุญ
ความหวังดีใช่
ใช่ค่ะค่ะ
อืมสุดท้ายแล้วทั้งสองท่านไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่ร้ายแรงเลย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
โอ้ถือว่าสุขภาพแข็งแรงมาก
แข็ง
ไม่
นะฮะ
แรง
แต่ดีใจด้วยนะจริงๆหนึ่งนะเรื่องปวดหัว30
อืม
ปีเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าดีใจด้วยจริง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อืม
33 ปีอาจารย์
ๆโอ้โหนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากคนเรา
ครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วย
<laughs> ด้วยความยินดีเลยค่ะ
เป็น
ใช่ต้องขอบคุณอาจารย์ที่เป็นผู้เปิดทำให้
จุดประกายให้
ค่ะ
เปิดใจ
ไม่
ด้วยความยินดีค่ะ
นะคะ
งั้นแย่เลย
ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วอีกคนต้องขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์
ไม่ก็อาจารย์พิเชษกับพี่เนี่ยคุยกันตลอดเวลาบอก
ครับเอา
ครับ
อาจารย์ เราอาจารย์ทำสินค้าตัวนี้แล้วเราทำรายการนี้นะต้องถือว่าเราทำสิ่งที่เป็นกุศลแก่มนุษยชาตินะ
อืม ครับ
คือเราไม่ได้จะทำหวังร่ำหวังรวยอะไรทั้งสิ้นแต่
อืม
ค่ะ
เราหวังว่ามนุษยชาติทั้งหลายที่จะต้องเดือดร้อนกับโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่
แล้วคุณภาพชีวิตเสื่อมโทรมไปเนี่ยให้คุณภาพชีวิตกลับมาดีขึ้น
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเอง
ผมขออนุญาตเรียนคุณป้ากับคุณลุงอีกนิดหนึ่งเพราะว่าผมเชื่อว่ามีผู้สูงวัย นะฮะมีท่านสวหลายท่าน <laughs> ซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่แน่นอนเลยคือดื้อ
อ่า
ค่ะ
จะพูดยังไงให้เขารู้สึกหันมาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ Operation BIM
ก็คือปกติ การมีสุขภาพที่ดีเนี่ยค่ะใครก็ต้องการอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ อาจารย์พิเชษฐ์แล้วก็คณะนักวิจัยนะคะซึ่งเป็นคนไทยได้ผลิต สิ่งดีๆขึ้นมาให้เราจาก ผลไม้ไทย
ครับ
ทีนี้ก็อย่าคิดนานนะคะอย่าคิดนานคิดนานแล้วเดี๋ยวจะเสียโอกาสในการมีคุณภาพชีวิตที่ดี
เออ
ค่ะก็รีบตัดสินใจอะค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายเรามาก
คือรีบรีบดูแลตัวเองซะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อย่าคิดนานคิดนานแล้วเดี๋ยวเสียโอกาสแล้วก็จะเป็นคนแบบไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือคุณภาพชีวิตที่ควรจะได้เร็วก็จะได้ช้า
ใช่ค่ะ
ใช่ เนี่ยต้องให้คุณลุงพูด
จะเสียโอกาสไป
เพราะทั้งปวดหัวและปวดส้นเท้า
เพราะยาก็ไม่กินหมอก็ไม่ไปหาเนี่ย
คือต้องสงสารร่างกายที่เราอาศัยเขานะไม่ใช่ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราเราอาศัยเขานี่ต้องดูแลเขาร่างกายกับจิตเนี่ยคุยกันรู้เรื่อง
ครับ อืม ครับ
นี่เราใช้ร่างกายมาก็ต้องดูแลร่างกายเขา
อืม
อย่าไป เบียดเบียนเขามากนัก
ครับ
แล้วก็นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ของโลกมนุษย์แล้ว
อืม
มันสุดยอด ผู้มีบุญไม่ใช่ธรรมดาต้องมีบุญมากถึงได้รับประทานเรื่องนี้
อืม
ช่วยเปิดใจนี่คือสิ่งที่ดียิ่งของโลกมนุษย์แล้ว
ใช่ใช่
เนี่ยพระองค์
นี่เป็นความดีใจเป็นความภูมิใจของรายการเราจริงๆเลยนะ
อืม อืม
เพราะว่านี่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติจริงๆ
ครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าคนสูงอายุหรือคนที่ยังมีทัศนคติต่อเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบางชนิด
ค่ะ
บางยี่ห้อ
ค่ะ
ที่อาจจะมีการเล่ขายกันอยู่ตอนนี้เกลื่อนตลาดไปหมดแต่วันนี้เนี่ยเราได้คนที่ประสบกับตัวเอง
เยอะเกินไปด้วย
ค่ะ
อย่างคุณลุงคุณป้าเองที่จะมาช่วยคุยกันนะครับอย่างที่บอกแหละครับว่าเราใช้ร่างกายเราอย่างเสื่อมโทรมทำร้ายเขามาก
ทนุถนอมบ้าง
ต้องดูแลให้ดีๆ
ให้เขาคืนบ้าง
ค่ะ
ดูแลเขาทนุถนอมเขานะคะอะไรที่พอจะบำรุงเขาได้ก็บำรุงไป
ดูแลเขาบ้าง ครับ ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
คะ
ครับ
อาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ